สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้สัมภาษณ์พูดคุยกับศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งนั่นก็คือครูอรสมสุทธิสาครนะครับเราได้พูดคุยถึงเรื่องของงานเขียนรวมถึงที่มาที่ไปของงานเขียนเหล่านั้นนะครับว่าครูเองนะครับได้แรงบันดาลใจการเขียนมาจากแหล่งใดซึ่งสิ่งต่างๆที่นำมาเขียนนั้นเป็นการถ่ายทอดชีวิตจริงของคนในสังคมทั้งสิ้นนะครับและวันนี้นะครับรายการของเราก็ยังอยู่กับครูอรสมสุทธิสาครเช่นเคยนะครับเราจะมาฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนะครับว่ากิจกรรมหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเรื่องราวความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเรือนจำจะเป็นอย่างไรและโครงการที่ครูทำต่างๆนั้นจะส่งผลกับผู้ต้องขังหรือผู้สูงอายุรวมทั้งผู้พิการจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับครูครับโครงการปั้นพระพุทธรูปในเรือนจำนะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นกับผู้ต้องขังนะครับแน่นอนนะครับต้องมีผู้ที่ไม่มีความรู้พื้นฐานด้านศิลปะตัวครูเองนะครับปลูกฝังหรือว่าทำให้เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขากำลังทำนั้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คืออย่างที่บอกว่างานศิลปะในเรื่องของการปั้นหรือการวาดเนี่ยเราไม่ได้มีพื้นฐานนะคะ สิ่งที่เรามีพื้นฐานก็คือเรามีพื้นฐานในเรื่องของการเขียน ซึ่งก็ถือเป็นศิลปะประเภทหนึ่ง ทีนี้เราก็นำอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เข้าไปสอนการเขียนนิทานภาพสำหรับเด็กนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นนักเขียนนิทานภาพสำหรับเด็กที่มีชื่อ
ครับ
หรือว่านำอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรสำนักช่างสิบหมู่พวกนี้ค่ะเข้าไปสอน
ครับ
คือเราเป็นเหมือนกับคนคิดริเริ่มแล้วก็เป็นคนวางแผนว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรประสานงานหาวิทยากรที่เป็นตัวจริงเข้าไป คือเรารู้สึกว่า ความดีงามศรัทธาในชีวิตเนี่ยสำคัญ ตลอดจนงานพุทธศิลป์จะช่วยกล่อมเกลาจิตใจเขาให้พบความสงบเย็นนะคะ
ครับ
แล้วก็มันไม่น่าเชื่อหรอกว่าคนที่อยู่ในเรือนจำเขาจะปรารถนาความร่มเย็น แล้วก็สวดมนต์กันเป็นวรรคเป็นเวรจริงๆนะคะ เพราะว่าศาสนาก็จะเป็นที่พึ่งที่หวังได้เพียงหนึ่งเดียวในสภาวะขณะนั้น
ครับ
นอกเหนือจากครอบครัวซึ่งบางครอบครัวก็อาจจะแตกสลายไปแล้วด้วยซ้ำ
ครับ
เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นมือปืน วันหนึ่งก็หายออกจากชั้นเรียนไม่มาเรียน เราก็ให้หัวหน้าชั้นเนี่ยไปตามว่าเอ้ยหายไปไหน เราก็บอกว่ายังไงเนี่ยถ้าจะเรียนแล้วหรือไม่เรียนแล้วเนี่ยให้มาหาครูหน่อย ให้มาคุยกัน ถ้าจะไม่เรียนครูก็ไม่ว่า แต่ขอให้มาคุยว่ามันสาเหตุอะไร เขาก็บอกว่าเมียเขียนจดหมายมาว่าตอนนี้ต้องไปมีสามีใหม่ เพราะว่ายังมีลูกสองคนที่ต้องรับผิดชอบ เขาก็คิดกังวลต่างๆนานา เราก็บอกว่าของบางอย่างมันก็แก้ไขไม่ได้เนาะ แต่ว่า ลองหาข้อดีสิว่าอยู่ในสภาวะเนี้ย โอเค ครูรู้ว่ามันทุกข์ แต่มันมีอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นข้อดี ก็คุยกัน แล้วก็ได้คำตอบมาว่า อย่างน้อยการอยู่ในนี้ทำให้เขาไม่ต้องปาณาติบาตเพิ่มขึ้น
ครับ
ถ้าเขาติดคุกอยู่สิบปี โอกาสที่เขาไม่ต้องไปปาณาติบาตมันเป็นหลายสิบชีวิตแน่นอน
ครับ
นึกออกใช่ไหมคะ แล้วการอยู่ในนี้แล้ววันนี้ทำอะไร เราก็มาเรียนปั้นพระไง ก็ปั้นพระอย่างน้อยครูก็เอาไปตามโรงพยาบาลก็ให้คนได้กราบไหว้ ก็เป็นบุญกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มันทุกข์ แต่ว่าถ้าการอยู่ข้างนอกแล้วเรายังอยู่ในยุทธจักรนักฆ่า ก็ต้องฆ่าคนไปหลายสิบชีวิต แล้วการฆ่าคนนี่ก็ถือเป็นครุกรรมเป็นกรรมอันหนักในในทางพุทธศาสนาเราเชื่อกันอย่างนั้น
ครับ
กับการอยู่ตรงนี้อยู่ในที่ซึ่งมันก็นรกบนดินน่ะ แต่ว่าเรายังได้สร้างกุศลน่ะ มันก็มีข้อดีอะนะคะ ก็บอกเขาคืออยู่ข้างนอกอิสระนะ แต่สร้างบาปมหันต์กับอยู่ในนี้นรกบนดิน
ครับ
แต่ว่ายังได้สร้างบุญน่ะ จากนั้นเขาก็มาเรียนจนจบโครงการ คือนักเรียนเองก็สอนเราให้เราได้ เรียนรู้สัจธรรมอะไรหลายๆอย่าง ก็เป็นความประทับใจค่ะ
ครับครูครับเรื่องของการสอนต้องมีลูกศิษย์นะครับอยากให้เล่าถึงลูกศิษย์ที่ตัวครูเองประทับใจหรือว่าภาคภูมิใจครับ
ก็มีหลายคนนะคะ อย่างเช่นลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ย เขาเป็นลีซอนะ เป็นลูกครึ่ง แต่ไม่ใช่ลูกครึ่งฝรั่งหรืออะไรนะ เขาเป็นลูกครึ่งลีซอกับจีนฮ่อนะคะ
ครับ
แม่เป็นลีซอพ่อเป็นจีนฮ่อ แล้วเขาก็มาจากดอยสูงที่เชียงใหม่นะ ที่แถวป่าแปะที่เชียงใหม่
ครับ
ก็คือเขาไม่ได้เรียนในระบบหลักสูตรน่ะ จนอายุ สิบแปด แล้วถึงมาเริ่มเรียนภาษาไทย เรียนจากกศน แต่ว่าเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในเรือนจำก็ด้วยคดียา ก็พื้นที่ตรงนั้นที่เขาอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นพื้นที่ที่แบบมีโรงงานผลิตมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เติบโตมาในสังคมตรงนั้นนะ การอยู่ในเรือนจำ คือชีวิตมันก็ตกต่ำพอแล้ว แต่เขาบอกว่าเขาจะสู้ เขาจะทำชีวิตเขาให้มีคุณค่า ก็คือ เขาจะต้องคว้าใบปริญญาให้ได้ห้าใบ แล้วเขาก็จบปริญญาโทในบางขวาง ซึ่งเขาเขียนหนังสือได้รางวัลรองชนะเลิศ Seven Book Award ด้วย คือใช้เวลาเขียนในห้องประหาร ห้องประหารเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังมีโซ่ล่ามขาอยู่ทุกคน เวลานอนตอนกลางคืนนะคะ คือสมมติว่าเราขยับตัวเสียงโซ่เนี่ยมันจะได้ยิน แล้วต้องเข้าห้องขังกันตั้งแต่ตอนบ่ายสาม ก็ต้องถูกขังอยู่ในนั้นน่ะ คือในสภาวะที่เสียงเป็นอย่างนั้น แล้วก็แออัดกันอย่างนี้ เขาใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อที่จะเขียนงานเล่มนี้ออกมาและได้รองชนะเลิศ Seven Book Award ซึ่งก็เป็นเวทีระดับชาติ เรารู้สึกนับถือในความพยายามของเขามากเลยนะคะ แล้วเขาก็ได้ปริญญามา
ครับ
ห้าหรือหกใบแล้วตอนนี้
อืมครับ
เรารู้สึกเราชื่นชมในขณะที่คุณเพิ่งเริ่มมาเขียนหนังสือ และคุณเพิ่งเริ่มมาเรียนหนังสือตอนนี้สิบแปดแล้วกศนด้วย เรารู้สึกว่าหัวใจของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ตรงที่ว่าเขามีความเพียรพยายาม และลูกศิษย์ที่พ้นโทษออกมาแล้วก็ยังไม่เคยมีใครกลับเข้าเรือนจำอีกเลย
ครับ
เพราะว่าเขาเข็ดคุก แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือลูกศิษย์คนนี้ไม่ได้ผ่านแดนประหารแต่ก็อยู่ข้างในมา สิบสี่ ปี ตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของโรงหล่อพระพุทธรูป คือเขาเคยสมัครสจค่ะ สมาชิกสภาจังหวัด แล้วก็เป็นผู้กว้างขวางอยู่ แล้วก็เงินหมดต้องหาเงินอะไรเงี้ย ก็ไปค้ายา แล้วก็เขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับเงินตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินละ เขาพ้นโทษออกมา ก่อนจะพ้นโทษเนี่ย เข้ามาคุยกับครูว่าครูครับ ถ้าผมจะขอกู้เงินจากกองทุนของเราเนี่ย แล้วก็ผมจะสร้างโรงหล่อพระ ครูโอเคไหมโอ้ยยินดีเลย ตอนนี้เขาก็เป็นเจ้าของกิจการโรงหล่อพระ ก็โรงหล่อพระเล็กๆกันนะคะ ที่สิงห์บุรีบ้านเกิด แล้วก็ดูแลพ่อดูแลลูกไปด้วย ซึ่งโรงหล่อพระก็อยู่ตรงข้ามบ้าน แล้วโรงหล่อพระก็รับงานจากกองทุนของเราอ่ะ คือเวลามีเจ้าภาพสั่งพระเราก็จะสั่งจากโรงหล่อเล็กๆของลูกศิษย์เรา คือเรารู้สึกว่า มันเป็นอาชีพที่อาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ว่าเรารู้สึกว่าจากอดีตของผู้ต้องขังคนหนึ่ง แล้วตอนนี้ทำกิจการโรงหล่อพระมันเป็นความสวยงามอะค่ะ แล้วเขาก็จะไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีกแล้วเขาก็เป็นนักสู้ชีวิต หรือว่ามีลูกศิษย์ที่ตอนนี้ไม่ทราบเคยได้ยินชื่อเล่ากี่โรตีบางขวางไหม เขาก็ไปเรียนรู้การทำโรตีจากในเรือนจำอะค่ะ จากเศษกระดาษที่มันตกจากถังขยะ แล้วก็เห็นเขาเอ๊ะมีสูตรทำโรตีเขาก็ฝึก ตอนนั้นบางขวางอย่างให้ทำขนมนมเนยทำอะไรขายจำหน่ายได้ ลูกค้าของเขาก็อยู่ในห้องประหารเนี่ยเยอะแยะเลยเล่ากี่ก็ฝึกฝนจนทำโรตีเก่ง ตอนนี้เขาก็เป็นเจ้าของกิจการเล่ากี่โรตีบางขวาง ซึ่งใครไปได้ชิมแล้วก็จะแบบมีฝีมือค่ะ คืออันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา
ครับ
เราก็ภูมิใจที่ว่าทุกคนให้โอกาสเรา หมายถึงว่าคนภายนอกก็ให้โอกาสแล้วก็ให้กำลังใจลูกศิษย์เราว่า ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเรารู้สึกว่ามันมีความหมายกับชีวิตของครูคนหนึ่งที่เป็นครูของคนคุกนะคะ
ครูครับได้อ่านบทความจำนวนหนึ่งพูดถึงครูแล้วเล่าถึงเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นจากครูที่ว่าเอามือถือเข้าไปในเรือนจำโดยไม่ได้ตั้งใจ
คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเราทำงานในเรือนจำเนี่ยก็ด้วยความตั้งมั่นที่อยากจะมีโอกาสมอบสิ่งดีๆให้กับลูกศิษย์คือพูดง่ายว่าแก่แล้วนะขอทำประโยชน์หน่อยก็ทีนี้การเข้าในเรือนจำมันไม่ใช่จะเข้าง่ายเขามีเครื่องเอ็กซเรย์มันเป็นเอ็กซเรย์ที่คล้ายๆกับที่ airport อะค่ะคือมันจะสามารถเอ็กซเรย์สิ่งที่คุณซ่อนเอาไปอะไรเนี่ยได้หมดอันนี้เล่าเฉยๆว่าจริงๆการทำงานในเรือนจำมันไม่ง่ายแต่ในชีวิตเคยสองครั้งที่เคยลืมมือถือเข้าไปมือถือกับเงินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะก่อนเนี่ยมือถือเนี่ยเครื่องนึงเป็นแสนคือมือถือไอ้ที่ว่ากระจอกอย่างที่ครูใช้อยู่ตอนนี้ซึ่งมันเครื่องละพันกว่าเป็นรุ่นแบบโบอยู่เนี่ยเข้าไปนี่มันแพงเลยนะมันมีมูลค่าเลยทีนี้มันก็มีคล้ายๆว่าเป็นกฎนะกฎระเบียบของทางกรมอะว่าไอ้มือถือเนี่ยมันเป็นของต้องห้ามถ้าเรามีการลักลอบนำเข้าไปคุณจะต้องติดคุกทีนี้เราลืมเราไม่ได้ลืมครั้งเดียว แต่เราลืมถึงสองครั้ง นะคะก็มีการให้สอบทางวินัยหน่อยแต่ซึ่งจริงๆการลืมมันก็ไม่ใช่เหตุผลใช่ไหมคือใครๆมันก็อ้างได้ว่าลืมทั้งที่ที่จริงเราก็ลืมจริงๆอะอะไรคือคนที่นั่นจะรู้ว่าเราเป็นคนขี้ลืมลืมง่ายสิ่งที่ที่เราเจอเนี่ย เรารู้สึกว่าโอ้โหขาข้างหนึ่งของเราเนี่ยมันก้าวเข้าไปในคุกแล้วคือต้องใช้คำว่าถ้าเราจะถูกตั้งข้อหาคดี ถูกฟ้องร้องอะ แล้วเรารู้สึกว่าแน่นอนไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นยังไงหรือเราไม่ได้มีเจตนาแต่ว่ามันจะทำให้ชื่อเสียงเรามันมัวหมองไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตมันจบขึ้นหน้าหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่าตกใจแล้วก็เจอครั้งแรกเนี่ยคิดกลับมานั่งน้ำตารื้นอยู่ เงียบๆแล้วก็คิดอยู่สองสามวันว่าเราจะถอยไหม เพราะว่ามันอันตราย มันอันตรายจริงหมายถึงอันตรายถ้าเราโดนฟ้องร้องถ้าเราอะไรเนี่ยแก้ข้อกล่าวหาไม่ได้มันก็คือการติดคุกอันนี้เป็นเรื่องจริงเราก็มานั่งคิดสรตะแล้วเราก็คิดในใจว่าอันนี้ครูก็คิดถึงพระพุทธเจ้านะว่าพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นที่เคารพรักที่สุดในชีวิตของเราแล้วเนี่ยท่านบรรลุธรรมแล้วท่านก็ยังยอมที่จะเหนื่อยยากลำบากสั่งสอนสรรพสัตว์เพื่อที่จะอยากให้พ้นทุกข์เหมือนที่ท่านพ้นน่ะแล้วเราคิดว่าถ้าเราเจอแบบนี้แล้วถ้าเราจะถอยถอยมันง่ายเลยนะแต่ว่าถ้าเราเดินหน้าไปเราก็เสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้เราคิดถึงลูกศิษย์ด้วยเรารู้สึกว่าเราต้องไปต่อเราก็กลับไปทำต่อแล้วก็ <laughs> คนที่สองสิ่งที่เรานั่นคือตอนหลังเนี่ย เราจะไม่พกอะไรเข้าไปเลยหมายถึงว่าไม่ถือไม่อะไรเข้าไปก็อาจจะให้คนอื่นแต่ว่ามันก็ต้องทำเรื่องเวลาจะเอากระดาษสักแผ่นหนึ่งเข้าไปในเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดปลอดภัยมาได้เราก็คิดว่าถ้าเราตั้งใจดีขนาดนี้เราก็เชื่อว่า บุญกุศลจะคุ้มครองเรา เราคิดอย่างนี้ค่ะ แต่มันเป็นเรื่องที่โอ้โหแบบวัดใจเรามาก แล้วมันก็ผ่านไป ตอนนี้เรือนจำปิด เรือนจำไม่ได้ให้เข้าไปทำกิจกรรมตั้งแต่โควิดนะคะ แต่สิ่งที่เราจะยังคงดูแลอยู่ก็คือเราระดมทุนซื้อเครื่องผลิตออกซิเจน ช่วยในเรือนจำที่บางขวางที่เรือนจำนนท์แล้วก็โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปแล้ว สามสิบ กว่าเครื่อง เรารู้สึกว่าเราไม่อยู่เฉยถึงเราไม่ได้เข้าไป เอ้ย แต่เราก็ยังเป็นห่วง เราก็ยังอะไรแบบนี้ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำ แล้วก็ตัวเราคนเดียวเนี่ยทำอะไรไม่ได้ เราก็อาศัยน้ำใจของผู้คนที่เขามีน้ำใจที่จะช่วยอะไรแบบนี้ค่ะตอนนี้เราเพิ่งทำกิจกรรม ซึ่งจริงๆอยากทำมา สองสาม ปีแล้วก็คือสอนพวกสวอายุ เจ็ดสิบห้า กับคนป่วย ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นมะเร็ง กลุ่มเล็กๆอะค่ะ สิบ คนให้เขาได้เรียนการปั้นพระพุทธรูปอะค่ะ ก็คืออันนี้เป็นรุ่นแรกเลย ก็เป็นพระพุทธรูปองค์เล็ก เหมือนพระพุทธรูปบูชานะ ที่เราตั้งไว้ตามบ้านองค์เล็กๆอะค่ะ ก็ได้ทุนจาก เอ่อ ทางกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็กระทรวงวัฒนธรรมนั่นแหละนะคะ แล้วก็กลุ่มชีวามิตรของทางคุณหญิงจำนงศรีหานเจนลักษณ์ก็ได้เข้ามาเป็นแบบให้ทุน support ในการทำงาน แล้วก็มีอาจารย์จากวิทยาลัยเพาะช่างเข้ามาสอนนะคะ เราก็ดีไซน์การเรียนการสอน ก็เรียนกันเสาร์อาทิตย์ก็คือพูดง่ายสิบวัน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่เราก็จะอยากเปิดพื้นที่ให้กับคนตาบอดได้เข้าไปขัดพระ ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นบรรยากาศที่ดีงามอะค่ะแล้วก็พระพุทธรูปนี้ก็จะได้นำไปมอบให้กับหน่วยดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายของโรงพยาบาลจังหวัดนครปฐม คุณหมอจะมารับ แล้วเราก็มีกระบวนการทางพุทธศาสนาค่ะ ก็จะมีพระจากวัดบวรนิเวศวิหารมาช่วยดูแลด้านจิตใจ คือหมายถึงว่าเตรียมความพร้อมในเรื่องของสิ่งที่มันกระเทาะอยู่ในใจ สิ่งที่ในใจคุณน่ะก็กระเทาะมันออกมาแล้วก็ให้ได้มีชีวิตวัยปลายที่สงบเย็นมีความสุขค่ะ
ครับครูครับอยากให้ครูเล่าถึงที่มาของโครงการเพราะเห็นตอนนั้นครูพูดถึงน้องฟ้าใส ใช่ไหมครับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวและแรงบันดาลใจอะครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าในส่วนของการที่เราอยากจะสร้างกิจกรรม คือนำคนแก่กับคนป่วยมาเรียนปั้นพระในส่วนนี้เนี่ย มันเป็นการคล้ายๆแตกยอดนะ มาจากในเรือนจำ มันไม่ค่อยมีกิจกรรมสำหรับคนแก่นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคนป่วยเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราฝันอยากจะให้เขาได้มาเรียน เพราะว่าจริงๆด้วยความเจ็บป่วย ด้วยความชราเนี่ย มันก็ เป็นเหมือนกับว่าเวลาในชีวิตมันเหลือน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะกระบวนการพุทธศิลป์เนี่ยมันน่าจะช่วยเรื่องของจิตใจให้มีความมั่นคงมีความสงบอะไรได้นะคะ แล้วก็คนเรียนตอนเราเปิดรับสมัคร คนที่อายุสูงสุดคือ แปดสิบสองด้วยมั้งที่มาเรียนน่ะนะคะ
ครับ
แล้วเราก็มีจิตอาสามาช่วยกัน แล้วรู้สึกว่า ทุกคน happy มันเป็นชั้นเรียนที่ happy มากนะคะแล้วก็มีนักเรียนคนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เข้าสังกัดคนป่วยหรือเข้าสังกัดสวที่เจ็ดสิบห้า up เพราะอายุเขาไม่ถึงอายุเขาหกสิบสี่แต่ว่าเขามีลูกสองคนซึ่งจะพิการทางสติปัญญานิดนึงแล้วก็พิการทางร่างกายด้วยคือเป็นลูกแฝดนะผู้ชายซึ่งตอนนี้อายุสี่สิบเอ็ดแล้วเรามีความรู้สึกว่าที่เราต้องแบบเราอยากตอบแทนเขาให้เขามีความสุขก็ได้มาเรียนกันทีนี้เราคิดว่าที่อยากจะให้
ครับ
มาขัดพระเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งที่พอพระหล่อเสร็จแล้วก็ต้องมาขัดเรารู้สึกว่าเราเคยเจอน้องฟ้าใสและเราพูดถึงกิจกรรมของเราที่เราทำเนี่ย น้องฟ้าใสก็บอกโอ้หนูแบบอยากมีโอกาสมาขัดพระจังเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเอ้ยอย่างนี้เราก็ต้องชวนคนตาบอดมาขัดพระและจริงๆแล้วเรายังฝันไปไกลอีกนะคะคือชีวิตเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยความฝันและก็การลงมือทำเราก็ยังคิดว่าที่โรงหล่อพระที่สิงห์บุรีเนี่ยถ้าเราจะจัดกิจกรรมอาจจะสักสองเดือนครั้งหนึ่งแล้วก็ให้กับผู้พิการอาจจะสมมุติว่าทริปนี้เป็นคนตาบอดนะอาจจะสักสิบคนยี่สิบคนไปขัดพระ วันหนึ่งเนาะเช้าเย็นตอนเช้าก็ใส่บาตรกันนิมนต์พระไปบิณฑบาตแล้วก็อีกสักสองเดือนถัดมาอาจจะเป็นคนหูหนวกหรือทริปต่อไปอาจจะเป็นคนพิการวีลแชร์
ครับ ครับ
หรืออาจจะเป็นเด็กออทิสติกหรือเป็นกลุ่มคนแก่อะไรเงี้ยสลับกันไปสักเดือนหรือสองเดือนครั้งหนึ่งเราอยากจัดกิจกรรมตรงนี้ที่โรงหล่อพระนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเหมือนกันอันนี้พี่คิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็อาจจะนั่งรถตู้ไปกันอะไรแบบนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากทำเพราะเรารู้สึกว่าเราเชื่อว่าคนเราทุกคนเนี่ยปรารถนาที่จะมีคุณค่าในชีวิตแล้วก็
ครับ อืม
การที่เราได้มีส่วนในการปั้นพระหรือจะขัดพระแล้วพระพุทธรูปได้นำไปสู่หน่วยดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็คือผู้ป่วยที่ใกล้จะจากไปอาจจะดูเหมือนเป็นคุณค่าเล็กๆแต่มันมีความหมายทางจิตใจมากนี่ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจว่าเราจะทำต่อไปจะมีรุ่นต่อไปนะคะเราทำแน่นอนเพราะว่าถ้าแหล่งทุน support ทุนให้เราทำเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเราจะจัดกิจกรรมนี้ปีหนึ่งสักสามหรือสี่ครั้งอะค่ะตั้งตั้งใจอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับเพราะผมเคยได้ยินว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายหรือคนที่ใกล้จะเสียชีวิตอยากเห็นพระพุทธรูปก่อนจะลาโลกอย่างเงี้ยนะครับผมเข้าใจไว้งั้นนะ
ใช่ใช่ ชาวพุทธนะนะคือพูดง่ายคือเป็นที่พึ่งค่ะ
ครับ ครูครับ ครูครับโครงการคาดว่าก้าวต่อไปจะไปไหนกันต่อดีอะครับ
คือเราจะทำกิจกรรมอันนี้ต่อค่ะแล้วก็คือจริงๆถ้าอีกสักเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยตอนนี้เรากำลังจะทำพระพุทธรูปกำลังจะหล่อพระพุทธรูปที่จะไปมอบที่อินเดียซึ่งกว่าจะไปมอบได้ก็คงราวๆปลายปีแต่ช่วงนี้หลังจากเดือนกรกฎาคมเราจะมีการหล่อพระพุทธรูปที่โรงหล่อเนี่ยจริงๆอยากชวนกลุ่มคนตาบอดไปจังเลยไปโรงหล่อพระแล้วก็ไป ขัดพระกัน อาจจะเอาครูให้เข้าไปช่วย อันนี้อาจจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ แต่หลักๆของการขัดอะไรก็ไม่ได้ต่างกัน คิดว่าอยากจะทำอะค่ะ อย่างที่บอกว่าทำสักเดือนสองเดือนครั้งหนึ่งดูเป็นความสุขนะ คืออาจจะเหมือนเราอยู่ในโลกมืด แต่จริงๆการอยู่ในโลกมืดของเรา มันก็ไม่ใช่ว่าใจเราจะมืด เพราะว่าเราทำให้มันสว่างไสวได้ด้วยสองมือของเราก็ไปขัดไปอะไร แล้วก็ไปสู่มือของคนที่อาจจะใกล้จะจากไปนะพี่ว่ามันเป็นกุศลเล็กๆ แต่มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ เรารู้สึกว่าเรายังคงมีกำลังที่จะทำกิจกรรมอะไรตรงนี้ไปได้อีกระยะหนึ่งแล้วมันเป็นความสุขอะค่ะ เป็นความสุขที่ตัวครูเองปั้นพระรูปไม่เป็น แต่อำนวยได้หรือจัดให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นคุณค่าให้แก่ชีวิตเล็กๆของเรา มันก็เหมือนกับครั้งหนึ่งที่เราได้มีส่วนในการปั้นหรือในการขัดองค์พระอะค่ะ มันงดงาม มันซาบซึ้งอยู่ในใจอะค่ะ
ครูครับ พูดถึงเรื่องของคนพิการแล้วนะครับ ตัวครูเองนะครับ อยากจะให้คนพิการในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราพบเห็นแล้วรู้สึกว่าก็ตอนที่ไปสอนการเขียนให้กับกลุ่มคนตาบอดเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะนะคะ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนนะ เราก็รู้สึกหลายคนก็พิการอายุสักอาจจะ สามสิบสี่สิบ จอประสาทตาเสื่อม แล้วก็ต้องปรับตัวต้องอะไร
ครับ
เรารู้สึกทึ่งว่าคนเราเนี่ยมันมีอะไรในแต่ละตัวตนของเรา มันมีศักยภาพที่จะก้าวพาตัวเองออกไปสู่การใช้ชีวิตที่ปกตินะคะ คือมีพลังอย่างอาริยานันตยุเนี่ย คือเดิมเนี่ยเขาชอบดำน้ำอยู่แล้ว แล้วพอตาบอดแล้วเขาก็อุ๊ยยังไปดำน้ำอะไรเงี้ย รู้สึกแบบ เอ๊ะ เราคนธรรมดาเลยยังทำไม่ได้เลย แล้วก็นี่เขาตาบอดแล้วเข้าไปสัมผัสโลกใต้น้ำได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มันมีการวิ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ เอ๊ะ แล้วไปวิ่งยังไงเนี่ย เมื่อเราไม่เห็นเขาก็มีบัดดี้กันอะไรเงี้ย แล้วก็มีเชือกให้จับหรืออะไรเงี้ย เรารู้สึก เฮ้ย น่าสนใจ รู้สึกว่าโลกทุกวันนี้ของคนพิการเนี่ยมันพัฒนาไปได้เยอะแล้ว หรือแม้กระทั่งเรื่องของคนหูหนวกก็มีภาษามีอะไร แล้วก็เรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจหรือคนวีลแชร์เขาก็สามารถมีศักยภาพที่จะทำงานที่จะอะไรได้ไม่ต่างจากคนปกติ เราคิดว่าอันนี้มันเป็นพลังมันเป็นความสง่างาม มันเป็นความงดงามในชีวิต แล้วก็บางทีมันทำให้คนตาดีอย่างเรา ซึ่งบางครั้งรู้สึกโอ้ชีวิตทำไมวันนี้มันรู้สึกแย่เนาะ รู้สึกเออแบบอ่อนแอ รู้สึกชีวิตไม่สนุก ชีวิตมันไม่มีชีวาเลย แต่ว่าพอเราได้มาเห็นมารับรู้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันสร้างพลังให้กับคนอื่นๆได้ค่ะ แล้วก็คนเราทุกคนสามารถสร้างแสงสว่างในตัวเองได้
ครับ
รู้สึกอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ครูครับอยากให้ครูแนะนำน้องฟ้าใสกับความประทับใจของครูที่มีต่อน้องฟ้าใสให้สักนิดได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คือวันนั้นเนี่ยฟ้าใสเคยฟังน้องร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงสดๆนะวันนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเสียงเขาดีเสียงน้องดีมากแล้วก็ทัศนะในการใช้ชีวิตคือจริงๆแล้วฟ้าใสเนี่ยตรวจพบว่าเป็นเนื้องอกในสมองตอนอายุห้าเดือน
ครับ
ตอนอายุหนึ่งปีก็ผ่าตัดแล้วก็ต้องใช้แสงต้องอะไรคือมันมีขั้นตอนกระบวนการรักษาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ผ่านความเจ็บปวดเนาะความทุกข์ทรมานหมายถึงทางกายด้วยนะไม่นับทางใจแล้วเด็กอายุแค่นั้นน่ะแต่ว่าเขายังมีทัศนคติที่ดีในการมองชีวิตในการใช้ชีวิตก็ด้วยพ่อแม่ที่ดูแลลูกอย่างดีแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่ามันทำให้ดวงตาของเขาเสียอาจจะเป็นผลจากความเจ็บป่วยหรือการรักษาอะไรเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่าเราอยากให้น้องเนี่ยได้มาขัดพระอย่างที่เขาหวังไว้เนาะที่เขาสนใจแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับพวกเราฟังกันแล้วก็วันนั้นคือเราก็บอกว่าเราขอเพลงความฝันอันสูงสุดเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันและอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงแรปที่น้องเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่อะนะตอนที่น้องร้องห้องทั้งห้องก็จะเงียบ
ครับ
เงียบกว่าตอนพระปรารภธรรมอีกนะคะทีนี้น้องร้องคือพลังของเสียงเพลงตอนร้องความฝันอันสูงสุดเรานั่งเงียบๆเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามันให้พลังบางอย่างเราน้ำตารื้นคือเพลงมันส่งพลังจริงๆนะ
น้องชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
เด็กหญิงพันรมนพอรหันนอนเนนนะ แล้วก็รอมอนอนเนนพันรมนนามสกุลแสงสุรัตน์ค่ะน้องอายุสิบสี่แต่ว่าฟังเสียงแล้วแบบ
เองยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย ครับ
มันสั่นถึงข้างในเราอะเขาเป็นนักสู้ชีวิตนะเรารู้สึกว่าเด็กขนาดนั้นนะแล้วก็ผ่านอะไรมาได้โดยที่การมองโลกอย่างสวยงามอยู่มันไม่ได้บุบสลายคือความทุกข์ความอะไรทั้งหลายที่น้องผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความเป็นคนที่อยู่ข้างในโลกอันสดใสของเขาเนี่ยบอบช้ำหรือบุบสลายเลยแม้แต่น้อยเป็นสิ่งที่สวยงามอะค่ะ
ครับครูครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้ตัวครูเองได้ฝากแง่คิดดีๆถึงท่านผู้ฟังนะครับ ว่าคนอย่างเราสามารถทำอะไรให้กับผู้พิการได้บ้าง ให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขบ้างนะครับ
อยากใช้คำว่าโอกาสนะคะคือหมายถึงว่าคนพิการเองเราก็ต้องไม่ปิดกั้นตัวเองนะ
ครับ
หรือว่าคนอย่างลูกศิษย์ซึ่งอยู่ในเรือนจำก็จะบอกเขาเสมอเหมือนกันว่าคือเราต้องให้โอกาสตัวเอง แล้วก็สังคมก็จะให้โอกาสเราคนทั่วไปก็ต้อง รู้จักมอบโอกาสคือมอบโอกาสให้กับผู้อื่นด้วยนะคะคิดว่าคำว่าโอกาสเนี่ยเป็นคำที่สวยงามแล้วมันเป็นหนทางของแสงสว่างค่ะ
ครับ
ครับผม วันนี้ผมไม่ลังเลใจที่จะใช้คำว่าเราได้รับเกียรติสูงสุดนะครับ จากระดับปูชนียบุคคลนะครับ เพราะว่าเป็นบุคคลที่เรายอมรับเป็นระดับศิลปินแห่งชาติ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้อะไรมากมาย จากผลงานและสิ่งที่อาจารย์ทำมาที่เป็นระดับคุณครู ปกติที่ผ่านมาผมจะเคยคิดว่างานเขียนบางอย่างมันก็คือเรื่องแต่ง แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้รับฟังมามันคือเรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องโกหก มันคือเรื่องของคนคนหนึ่งหรือสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่เข้าถึงเรียนรู้แล้วก็นำเรื่องราวเหล่านั้นมาถ่ายทอด สิ่งที่ เป็นเสียงสะท้อนสำหรับบุคคลทั่วไปคือคำว่าจรรโลงใจเรามองเห็นด้านที่มืดที่สุดเราก็จะเข้าใจด้านที่สว่างที่สุดนะครับหลายๆประโยคที่วันนี้ฟังรู้สึกว่าได้รับความรู้แล้วก็รู้สึกทรงคุณค่านะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างบุญการสืบสานคุณค่าการทำความดีการมีความฝันและการลงมือทำสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือคำนี้ครับสุดลิ่มที่ประตูเดินหน้าทำไปอย่าท้อถอยเพราะสิ่งที่ทำมันคือความดีครับขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับผมและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเรานะครับต้องขอขอบพระคุณคุณอรสมสุทธิสาครนะครับศิลปินแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาวรรณศิลป์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับคุณผู้ฟังหลังจากจบการสนทนาเราจะนำข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับว่าได้หารือถึงการเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้พิการทางสายตาได้มีสิทธิเข้าถึงโอกาสทางการศึกษามากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มโรงเรียนสามัญศึกษาในส่วนของการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการทางสายตาเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับซึ่งลงพื้นที่ไปดูการจัดการศึกษาของโรงเรียนคนตาบอดของมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับว่ามีการจัดการศึกษาอย่างไรเนื่องจากทราบข้อมูลมานะครับว่าทางมูลนิธินะครับได้ทำความร่วมมือกับต่างประเทศในการจัดหลักสูตรเฉพาะสำหรับผู้พิการทางสายตาโดยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับจะเข้าไปร่วมสนับสนุนความร่วมมือดังกล่าวได้อย่างไรอย่างเช่นนะครับการสร้างหลักสูตรอาชีพให้แก่ผู้พิการทางสายตาเป็นต้นนะครับสำหรับการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้พิการนั้นนะครับเราไม่ได้มองแค่คนพิการกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เราต้องการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้พิการทุกกลุ่ม โดยอาจมีการขยายความร่วมมือกับการเรียนร่วมเด็กพิการและเด็กปกติในโรงเรียนที่มีความพร้อมรวมถึงการสร้างอาชีพให้แก่ผู้พิการในรูปแบบไตรภาคีนะครับก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยรับเฉพาะผู้พิการที่สามารถทำงานเฉพาะในสถานประกอบการนะครับโดยเรื่องดังกล่าวถือเป็นเป้าหมายสำคัญที่เราต้องสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่กลุ่มผู้พิการด้วยนะครับทั้งนี้ได้มอบหมายให้องค์กรหลักในกระทรวงศึกษาธิการนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสช.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสนะครับอีกทั้งกองทุนการศึกษาเพื่อคนพิการได้จัดทำแผนแม่บทในการจัดการศึกษาให้แก่ผู้พิการทุกกลุ่มว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรบ้างรวมถึงการปลดล็อกกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของคนพิการเพื่อทำให้คนกลุ่มนี้นะครับได้มีโอกาสเท่าเทียมกับคนปกติทั่วไปทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเอาไว้นะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ออนไลน์นะครับครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ